สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรปักหลักร้อยแบบสี่ตัว เป็นสูตรเดินดีเข้ามาต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ งวดติดนะครับ อันนี้คือจะเป็นสถิติงวดที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา สูตรนี้ได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออก แปดหกห้า ครับ ในคลิปนี้พร้อมกับวิธีคิดนะครับสำหรับแนวทางสูตรร้อยบนแบบสี่ตัวนะครับ เป็นสูตรระยะยาวเนาะ งวดแรกสูตรได้ หกเจ็ดแปดเก้า ครับ ออก หก ศูนย์หก นะครับ เลขที่จะเข้าหลักร้อยคือที่หก งวดที่สองสูตรได้ สี่ห้าหกเจ็ด ครับ ออก หกหกสอง เข้าที่ตัวที่สามครับ มันหลักร้อย งวดที่สามสูตรได้ หกเจ็ดแปดเก้า ออก หกห้า ครับ หกเข้าหลักร้อยงวดที่สี่ สูตรได้ หกเจ็ดแปดเก้า ออก เก้าหกสอง เก้ามาหลักร้อย งวดที่ห้างวดนี้ได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออก ศูนย์สี่สี่ ครับ ถูกเป็นห้างวด งวดที่หกได้ ศูนย์หนึ่งสองสาม ออก สองสองหนึ่ง งวดที่เจ็ด ได้ ห้าหกเจ็ดแปด ออก แปดสี่สาม งวดที่แปดได้ หกเจ็ดแปดเก้า ออก แปดหกสาม งวดที่เก้า ได้ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ออก สองศูนย์เก้า ต่อมางวดที่สิบ งวดนี้ได้ สี่ห้าหกเจ็ด ออก เจ็ดเจ็ดเก้า ครับ งวดที่สิบเอ็ด งวดนี้ได้ ห้าหกเจ็ดแปด ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ งวดที่สิบสอง สูตรนี้ได้ สองสามสี่ห้า ครับ ออก เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด งวดที่สิบสาม สูตรได้ ห้าหกเจ็ดแปด ออก แปดเก้าสี่ งวดที่สิบสี่ สูตรได้ สามสี่ ห้าหก ออก ห้าหกสาม อ่ะเลขที่เข้าหลักร้อยห้าเนาะ งวดที่สิบห้า อ่า งวดนี้ได้ หกเจ็ดแปดเก้า ออก หกแปดเจ็ด งวดที่สิบหก งวดนี้ได้ หนึ่งสองสามสี่ ออก สองสองเจ็ด งวดที่สิบเจ็ด อ่า งวดนี้ ได้ สามสี่ห้าหก ออก สามแปดแปด นะครับ ต่อมางวดที่สิบแปด งวดนี้ได้ สองสามสี่ห้า ครับ ออก สามศูนย์เก้า งวดที่สิบเก้า ครับ ในงวดนี้ได้ ศูนย์หนึ่งสองสาม ออก สามห้าสอง งวดที่สิบ ยี่สิบ อ่า ในงวดนี้ได้ สามสี่ห้าหก ออก สามเก้าสอง ต่อมางวดที่ยี่สิบเอ็ด อ่า งวดนี้ได้ สองสามสี่ห้า ครับ ออก สองสี่หก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สูตรได้ ศูนย์หนึ่งสองสาม ออก สามสองสี่ วันที่ยี่สิบสาม ได้ ห้าหกเจ็ดแปด ครับ ออก แปดห้าสอง วันที่ยี่สิบสี่ สูตรนี้ได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออก แปดหกห้า เข้าที่ตัวนี้คือ แปด มาที่ตำแหน่งหลักสิบ หลักร้อยนะครับ แนวทางสูตรนี้เดินดี ยี่สิบสี่ งวดติดเป็นสูตร เด่นหลักร้อยนะครับ จะเป็นแบบสี่ตัวได้ยาวนะครับ พร้อมกับวิธีคิดนะครับ แนวทางสูตรนี้ อาจจะคำนวณนะเทียบให้ดู ห้างวดนะครับ ก็จะเริ่มจาก ในงวดแรกนะงวดที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ สูตรนี้ครับก็จะใช้ ข้อมูลจะเป็นในงวดวันที่สิบหก สิงหาหกแปดนะงวดนั้นออกศูนย์ เก้า ห้า แปด หก เจ็ดนะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับ หลักแสนบวกกันสามครั้งบวกกับหลักพันครับบวกกับหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งบวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกด้วยหกคงที่ครั้ง ห้าบวกหนึ่งได้เท่า ห้าบวกหนึ่งเท่าหก บวกหก สิบสอง บวกแปดยี่สิบยี่สิบหกครับ งวดแรกสูตรนี้บวกกันได้หกเจ็ดแปดเก้าครับ นี่คือเลขหลักร้อยที่ได้ ในงวดนี้ออกหกศูนย์หก นี่คือสถิติงวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดิน ต่อมาครับงวดที่สอง จะเป็นในงวดนี้นะครับงวดที่ออกหกสองเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักพันครับหลักหน่วยบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วแล้วก็บวกด้วยหกคงที่ครั้ง นำสามบวกเก้าได้สิบสองบวกแปดยี่สิบ ยี่สิบแปดบวกหกสามสี่ครับ วันที่สอง บวกกันได้สี่ห้าหกเจ็ด แนวทางสูตรนี้จะเป็นแบบสี่ตัวเนาะวันที่สองออกหกหกสอง เข้าเลขตัวที่สามครับมาที่หลักร้อย ต่อมาครับงวดที่สามจะเป็นงวดนี้งวดที่ออกหกหกห้าครับ ก็ใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกหกสองเป็นตัวตั้งคำนวณ นะครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักพันหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งบวกกับหลักร้อยครั้งที่สาม นำไปบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่ เลขคงที่ ในทางสูตรนี้คือหกนะครับ แปดบวกแปดได้สิบหกบวกหกยี่สิบสอง สามสิบสาม หกครับวันนี้บวกกันได้หกเจ็ดแปดเก้า ออกหกหกห้า เข้าดินตัวแรกครับมาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ นี่คือสถิติงวดที่สาม นะครับคลิปนี้ผมจะคำนวณให้ดูห้างวดเนาะก็จะเป็นสถิติในสามงวดแรกกับสถิติสอง งวดหลังที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมจะมานะคำนวณเทียบดูจะเป็นงวดที่สิบสองกับงวดที่งวดที่ยี่สิบสามกับงวดที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับก็ใช้ข้อมูลจากในงวดเดียวสาม สอง สี่ นะครับเป็นตัวตั้งคำนวณ นะครับ แนวทางสูตรนี้ครับวิธีคิดหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกกับหลักพันครับหลักหน่วยบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักร้อยครั้งที่สามนำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกด้วยหกคงที่ หกบวกห้าได้เท่าสิบเอ็ด บวกสอง สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้าครับอันนี้จะเป็นสถิติงวดที่ยี่สิบสามเนาะงวดนั้นสู่ได้ห้า หก เจ็ด แปดครับ งวดที่ยี่สิบสามออกแปด ห้า สองครับ เข้าเรียนตัวที่สี่คือแปดมาที่หลักหลักร้อยครับ ต่อมาครับสถิติงวดที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะแนวทางสูตรนี้ครับ ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ออกแปด หก ห้าเรามาลงคำนวณเทียบดูครับ แนวทางสูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักพันครับบวกกับหลักหน่วยบนคูณสาม นำบวกกับหลักร้อยครั้งที่สาม บวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่ บวกด้วยหกคงที่ครั้งเนาะสี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกหก สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดครับ งวดที่ยี่สิบสี่แนวทางสูตรนี้บวกกันได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ผลออกแปด หก ห้าครับ เลขเด่นที่มาหลักร้อยที่แปดเข้าตัวที่สองครับ ถูกเป็นยี่สิบสี่งวดติดนะครับแนวทางสูตรนี้นะครับเด่นที่หลักร้อยนะครับจะเป็นแบบสี่ตัว งวดนี้เป็น ซี ดี งวดที่ ยี่สิบห้า นะครับ ใครสนใจแนวทางสูตรนี้มาลองคำนวณดูครับว่า งวดนี้ หลักร้อย ที่ได้นะจะมีเลขเด่นอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะนำเลขที่ออก ในงวดนี้นะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันนะครับ วิธีคิด สูตรนี้ครับหลักแสนบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักพันหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้ง นะครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่ สาม นะครับ นำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ครั้งครับ นำเจ็ดบวกสี่ได้เท่าสิบเอ็ด บวกห้าสิบหก บวกแปดยี่สิบสี่บวกเก้าสามสิบสาม สามเก้า งวดนี้บวกกันได้เลขเด่นตัวแรกคือเลขเก้าครับบวกไปหนึ่ง ได้ศูนย์บวกไปหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งบวกไปหนึ่งแต้มได้เท่าสอง นี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ครับ เด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เป็นสูตรคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยนะครับจะเป็นแบบสี่ตัวนะครับ ถ้าถูกใจตัวเลขที่ได้จากแนวทางสูตรนี้แคปภาพหน้าจอไว้ครับ อันนี้จะเป็นท้ายครั้งที่ สาม ท้ายครั้งที่สี่ นะครับ นี้จะเป็นวิธีคิดนะครับในส่วนนี้ นะครับ ประมาณนี้ครับ งวดนี้เป็นสถิติงวดที่ยี่สิบห้า นะครับ สูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองครับ ลองพิจารณานะครับ สูตรก่อนหน้านั้นที่ให้ไปจะเป็นสูตรคำนวณหาชุดเด่นสองตัวบน จะเป็นแบบสี่ชุดนะครับซึ่งในสี่ชุดนั้นผมคัดเลขเด่นให้แล้วนะครับ อันนี้คือสูตรหลักร้อยนะครับเราสามารถที่นำสูตรหลักร้อยสูตรนี้ นำไปประกบชุดสามตัวดูกันได้นะครับ กับแนวทาง ก่อนหน้านั้นนะครับคือจะเป็นแนวทางสองตัวนะครับแบบสี่ชุดนะครับสูตรอันนั้นเดินดีหกงวดติดนะครับ ซึ่งแนวทางในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยนะจะเป็นแบบสี่ตัวนะครับ งวดนี้ครับหลักร้อยสูตรนี้ได้เลขเด่น คือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง เด่นสี่ตัวนี้นะครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง เป็นสูตรระยะยาว งวดนี้ เป็นสถิติงวดที่สิบห้านะครับ เลขไหนที่คิดว่าติดดับก็ตัดออกไปเลยครับ สูตรนี้จะเป็นแบบสี่ตัวเนาะ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ